สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเองไดมอนด์และอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า The Power Toy ไปโหลดได้ มันเกมแนวที่เราจะสามารถแบบสร้างอะไรก็ได้แล้วแต่และสามารถแบบทำอะไรก็ได้เป็น sandbox นี่จะมาดูนะ อ้าวโอ้โหเล่นโทรศัพท์ บุ่มโคตรเล็ก กดไม่ได้ กดไม่ได้โอเคกดได้ทุกคน โอ้ my god มีอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ไปที่ body คน ตรงนี้ อยู่กับ คนเป็นๆแบบปลอมๆ เดี๋ยวมาทดลองคนนี้กันนะครับคน คนแหละ ถ้าเกิดคนนี้โดนปืน ตั้มโว้ย โว้ยโว้ยโดนหลังเต็มเลยโว้ย โอ้ยดูดิ หลังไหมหลังไหม ดับไฟดับไฟดับไฟ ดับไฟดับไฟ ดับไฟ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 นี่ ดับไฟได้ทุกคนโอ้ยกระจายโอ้ยแตก มา ไวรัสนี่คืออะไร ไวรัสไวรัส ไวรัส อ่าฮะ เมื่อกี้ดูไม่ทัน เราเอาไวรัสล่างไม่ใช่เหรอ ตัดขาดจากโลกภายนอก ยังเป็นไวรัสอีก เบอร์ ไม่ยอม ทีที ทีทีระเบิดใส่หน้าจริงอะ ตั้ม โว้ย ไม่เห็นเป็นไรเลย มันกระแทกหน้าทุกคน แล้วก็ซูมคมกันอุ้ย มาเดี๋ยวเราจะลองมาป้อนอะไรให้เขากินกันเถอะ ป้อนน้ำ ก็ปกติแล้วกินน้ำกินน้ำทางจมูกก็ปกติ ก็เหมือนว่ายน้ำอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิด คือ อ่า น้ำมัน ทางจมูกอะ เฮ้ยน้ำมันเข้าแล้ว เข้าทางจมูกเข้าไปแล้ว น้ำมันเข้าไปทางจมูกแล้วเลย เราต้องมาดู ดูดิ อันนี้มันเริ่มไหลเข้าไปในลำไส้ จะรีคนก็จะปล่อยสิ่งนี้ เออมันคลี่ด้วยเนี่ย เนี่ยทางตูด มันจะลำไส้เล็กอุ้ยทำไมลำไส้มันน้อยจัง แล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดใช้ น้ำบริสุทธิ์ ป้อนเข้าปากเลย ปกติ เคี้ยวอร่อยเลย อย่างนั้นเราจะลองให้ของ แซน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  แซนให้ทรายกิน คนกินทรายโอ้ my god แล้วเขาไม่เป็นไรเราจะทำการใส่โปรตอน P H O T โปรตอน ปง วิสวยมากโปรตอนสวยมาก อุ้ยทำไมสีเหลืองอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์มาด้วยนะทำไมโปรตอนชนคนโลกสีเหลือง โปรตอนคือแสง ที่แบบเป็นอุณหภูมิเออ เออ reset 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 ไม่ได้ ระเบิดไม่ โอเคได้ นี้เป็นพวกอะไรที่ นี่ด้านล่างนะ black hole white hole อืมอะไรบ้าง อันนี้อะไร D แล้วมันคืออะไรอ่ะ D M O E ทุกคนด้านล่าง ให้ผมดูดูข้างๆดิมันคืออะไรอ่ะ มันก็ไม่อะไร สองคูณสอง อืมโอ้ย อ่ะ ลองเอา ไว้โฮมาดิ หลุมขาว อุ้ย อุ้ยลำไส้ปัดปวดเลย ไวท์โฮกับแบ็คโฮ พอมาเจอกันแล้วใช้นิวตรอน ดูดเข้าไปใน black hole white hole ผลักออกไป white hole จะผลักแล้วถ้าเกิดเราเอาไว้ตรงกลางล่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จนครั้งหนึ่ง มนุษย์นั้น ได้ทำการผลิตระเบิดนิวเคลียร์ขึ้นมาหนึ่งลูก ซึ่งก็ไม่รู้ชื่อลูกว่ามันคือรุ่นอะไร แต่วิธีการจุดของมันนั้นไงวะ โอเคกด ไฟฟ้า ปุ๊บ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  ปล่อยไฟฟ้าไปรัวๆ ทำให้ ไฟฟ้านั้นได้ทำการเดินทางไปสู่ แกนกลางของนิวเคลียร์นี้ เป็นนิวเคลียร์ ที่ทันสมัยที่สุดในโลกไม่มีเคยใครเคยรู้เลย แต่ไม่รู้กันว่ามันจะเป็นยังไงกันครับ ชุบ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 อุ้ยระเบิดไปแล้วครับหนึ่งจุด นะครับอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งจะเป็นยังไงครับอุ้ยระเบิดแล้วครับระเบิดแล้วครับโอ้ยโอ้ย อีกจุดหนึ่งก็เตรียมตัวระเบิดแล้วครับ เราจะเบิดแล้วสาม สองหนึ่งระเบิดปู โอ้ยแสบตาแท้ โอ้ยเอฟเฟกต์อลังการเวอร์มาก ระเบิดเลยนะมันไม่เห็นเป็นไร แล้วทุกคนคิดว่า อะไรสามารถป้องกันระเบิดเอฟเฟกต์ได้ ผมเริ่มกันที่บล็อก ว้าว จะเอาบล็อก ทองมา ทึบ มากั้น ข้างๆนี้กัน แล้วก็ ทำการระเบิดด้านในเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลา เราจะทำการระเบิดข้างในทุกคน ตุ้ม ตุ้มไปเลยหนึ่งจุด ตุ้ม ระเบิดระเบิดครับระเบิด คิดว่าทองมันจะเป็นไง จุดเรื่องจุดเรื่อง จุดเรื่องจุดเรื่อง จุดเรื่องจุดเรื่องอุ้ยระเบิดแล้วระเบิดแล้วทุกคน อุ้ย ตุ้มทองก็เอาไม่อยู่วัดเตยเฮล เมื่อทองเอาไม่อยู่ เราก็จะเอา แร่ที่มีชื่อว่า อ่า คิว อาร์ อะไรอะไร เอาป้องกันไว้แทน จะเป็นแร่ที่แข็งแกร่งไม่แพ้กับแร่ใดในโลก เราไปเริ่มกันเลย ปัง ปั๊มไปเรื่องดี ตู้มไปเรื่องหนึ่งจุด ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้ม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  นี่โปรตอนนั้นในเริ่มทำงานทุกคนโปรตอนระเบิดแล้วพุ่มเฟรมเลยตกควบเลย เป็นไงบ้างทุกคนไม่เป็นไรเลยอุ้ย ทุกคนมันกันได้ ก็เป็นว่าถ้าเกิด ใครจะทดลองระเบิดนิวเคลียร์ก็ ให้เอาแร่นี้มาแล้วกันนะ แร่ที่มีชื่อว่าคิวอะไรอย่างนึงแต่ว่าตอนนี้มันจำไม่ได้ มันก็จำได้อยู่มันยังเหลือเศษซากแต่ท้องไม่เหลืออะไรเลย แต่ว่าคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เราไว้กันได้นะ The Power Toy บ๊ายบาย